ตัวนี้เป็นสเวตเตอร์คอกลมนะคะ เกาหลีเหมือนกัน ตัดได้เลย ตัวนี้รอเรือสองหนึ่งค่ะ รอเรือสองหนึ่งนะคะลูกค้า เดี๋ยวขึ้นรหัสให้
ขึ้นนะ
เสียงเป็นคลื่น พี่ฟิล์มฟังเสียงหน่อย ลูกค้าบอกเสียงเป็นคลื่น เสียงพัดลมแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เปิดฟังก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เปิดฟังก็ได้ อ๋อ มันช็อต มันช็อต เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เปิดฟังก็ได้ อ๋อ มันช็อต มันช็อต อ่ะ ขอบคุณมากเลยพี่ที่แจ้งมา ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอ้
อ่ะ เป็นไงบ้างตอนนี้
ตก เหมือนกัน
เป็นไงบ้างตอนนี้ โอ้ยสดอ่ะ
โอ้สีเขียว
ผ้าสดอ่ะ
อันนี้
ผ้าสดอ่ะ
มีคำตอบค่ะ
ตอนนี้เสียงชัดแล้วยังคะ ตอนนี้เสียงชัดแล้วยังคะพี่ ผ้าสดมาก
ใช่
พี่จ๋าตอนนี้เสียงชัดแล้วยัง
ไปนี่นะ ติดตามพี่หน่อย
เอ เอ Korea จ้ะพี่ สเวตเตอร์คอกลมเกาหลี
สาม เอ
ยังมีคลื่นอยู่ ยังมีเป็นคลื่นแทรกอยู่อ่ะ
โอ้ยยูนิโคลแล้ว
ไม่ค่อยชัด
สีสวยมาก
อย่าเพิ่งยกก่อนได้ไหม รอพี่บ้าง โอ้โห ทุกทีเลยอ่ะ แต่ละคนน่ะ
สวยนะเนี่ยนี่
รอพี่ก่อนลูกค้าบอกยังไม่ชัดอ่อย หยุด รออยู่เดี๋ยวนี้นะ
แบตจะหมดหรือเปล่า อ่าป้ายป้ายกระดาษเมื่อกี้พวกเขียนอะไรยัง
อันไหนนี่ไงเขียนแล้ว โอ้ย
เมื่อกี้ป้ายไหนนะที่ลูกค้ารับอะ เจ เค ป่ะ
ฮะ
เจ เค ไหมที่ลูกค้ารับ ไลฟ์แรกไลฟ์ไหนวะที่ลูกค้ารับจะไปตู้ป่ะ
อันไหนอะ
มันมีที่ลูกค้ารับ
ชัดแล้วยังพี่ฟิล์ม
รับรีวิวอ่ะ
ชัดแล้วนะ
เดี๋ยวนั้นนึกก่อน
ที่มันมีมันมีอะไรนะป้าย เค เค
เมื่อเช้าป่ะ
เจเค ไม่เอา
เมื่อกี้เหรออ๋ออันนี้ไงโน่นริมริมเนี้ย
อันนี้
เออแล้วก็ริมเนี้ย เนี่ย
ไหนจำถ่ายรูปก่อน
เออ พี่พี่ออยชัดแล้วยังพี่ฟิล์มชัดแล้วยัง
ลูกค้ารับ
ใช่ใช่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ชัดอยู่
โอเคอ่ะชัดละ
เป็นคลื่นอีก
เป็นขึ้นอีกแล้วเหรอ อ่ะมาเห็นไหมลูกค้าบอกชัดแล้วแต่ว่ามันเหมือนแบบมันเป็นคลื่นอีกละ
ชัดเป็นบางช่วงช่วงว่าจะเป็นคลื่น
ที่ปักเครื่องไหนเครื่องนี้เหรอ
เครื่องนี้เครื่องนี้ อ่ะพี่ฟิล์มได้ยัง
อ่ะได้แล้ว
เสียงไอ้พัดลมมาฝั่งนี้ไหม
ฮะ
เสียงเข้าพัดลมป่ะ
น่าจะไม่นะน่าจะไม่ได้เข้านะ อ่ะชัดแล้วชัดแล้ว
อ่ะชัดแล้ว
มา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  เดี๋ยวรอพี่ก่อน รอพี่ก่อน รอพี่ก่อน หยุดหยุดหยุด รอพี่ก่อนหยุด ห้ามห้ามห้าม รอก่อนรอก่อน เป็นไงพี่ฟิล์มได้ยัง มาลูกค้ากระสอบนี้มีกระสอบเดียว
ชัดแจ๋ว
โอเคมีกระสอบเดียวนะคะมีกระสอบเดียวนะคะมีกระสอบเดียวนะคะพี่สีสดมาก สีสดมากๆค่ะ คนที่นั่งอยู่ข้างๆทำอะไร
จุกปะ
สีสดมากๆค่ะพี่สดใหม่สวย ลุ้นค่ะ
เริ่ม
เริ่มค่ะ หาก่อนค่ะ ผ้าใหม่มากอ่ะ
อ่ะ
ผ้าใหม่มาก ใหม่มากจริงนะผ้าใหม่มากพี่อันนี้อันนี้อันนี้บอกเลย อันนี้บอกเลยผ้าใหม่มากผ้าใหม่มาก ผ้าใหม่มากค่ะ อืม
นี่ลาย
ผ้าใหม่มาก อุ้ยอันนี้อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้สวยอุ้ยผ้าสดมากผ้าสดมากผ้าสดมาก โอ้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยโอ้ยด้านหลัง
โอ้
แกเสียงฉันไม่มีแล้วอ่ะ โอ้โห Made in Korea สอง เอ็กซ์ แอล นี่นี่ใหญ่จริงๆนะ นี่คือตัวใหญ่จริงๆนะพี่ป้าย เอ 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 ค่ะตัวนี้ก็สอบ สาม เอ พี่ กระสอบ สาม เอ
ตัวนี้อยู่
กระสอบสาม
โร
เอ Uniqlo มิกกี้เมา
เมเกเมา
ส์ใส่หุ่นหน่อยเร็วใส่หุ่นหน่อยเร็วใส่หุ่นหน่อยเร็วสวยเวอร์ สวยสวยอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่มาก อันนี้ใหม่มาก อุ้ย
อะไรอะ ไม่ใช่ ของที่เราตามหา
เฮ้ยอันนี้อันนี้คือถ้าไม่ใช่ช่วงที่เขาอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีขายนะฟิล์มกดเร็ว แฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โห ไม่มีขายนะพี่ถ้าไม่ใช่ช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ช่วงโปรโมทหนัง
เออ
ไม่ใช่ช่วงคิวหนังแบบหนัง
แฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ แฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ
แฮร์รี่
ผ้าสวยอันนี้บอกเลยผ้าสวย ผ้าสวย สวยพี่สวยสวยใหม่สวย
ใช่
สวยใหม่ สวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยโอ้โหฟิล์มแล้วฟิล์มกดแล้วฟิล์มกดแล้ว
นะ ปีบอกกดไม่ทันแล้วค่ะ
นี่ อุ้ย เอ็ม แอล บี อ่ะดูแขนซะก่อนนี่ งานอย่างใหม่เลยค่ะกระสอบนี้ผ้าใหม่มากค่ะผ้าใหม่มาก กระสอบรหัสนี้บอกจากใจว่าผ้าใหม่มากค่ะ
หนึ่ง
ใหม่มากๆค่ะพี่ อันนี้คือบอกจากใจเลย ผ้าใหม่ ตัวใหญ่ โอ้โห ตัวใหญ่พี่
เอาไหนวะ
นั่น ดูต่อดูต่อดูต่อ เออลายอะไรวะ โอ้ตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่เลยนะ นี่ดูดิ จัดเต็มมีกระสอบเดียวด้วยนะรีวิวลดอีกสามร้อยนะจ๊ะ โอ้ย สวยสวยสวยใหม่มากพี่ผ้าใหม่มากผ้าใหม่มาก นี่สวยสะอาด อ่ะรีวิวกระสอบนี้ลดอีกสามร้อยนะคะใครอยากจะรับ โอ้ยนี่มันล่วงไปเมื่อกี้นะพี่หยิบขึ้นมานะ ท็อปสิบน่ะดูดิ สวยมากค่ะพี่สวยใหม่สีสดด้วย โอ้โห
โอ้ยอยากยิ่งรื้อยิ่งเจอไนกี้อ่ะ
โอ้
ไนกี้
ยฟิล์ม นี่ คอลเลกชันล่าสุด Nike Air
เย็นเลยเจ๊
สุดๆอ่ะ <laughs> รีวิวสอบนี้ลดอีกสามร้อยนะจ๊ะ ลดอีกสามร้อย
นั่นอ่ะ
มีกระสอบเดียวด้วยนี่ เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ยู เอส
ที่สุด ที่สุดลูกค้า
งานผ้าใหม่
ผ้าใหม่อ่ะ ผ้าใหม่จริง อันนี้ผ้าใหม่จริง เคสวีท โอ้โห แบรนด์แบบฉ่ำมากเลยอ่ะ
จี
แบรนด์ฉ่ำมาก แบรนด์ฉ่ำมาก
นี่นี่เอาดอก
แบรนด์ฉ่ำมาก
นี่เอาดอกอันนี้ก็เอาไหนดีวะ
ฉ่ำมาก โอ้ยสุพิมพ์พี่ขอได้ไหม พร้อมกัน พร้อมกัน เอาดอกกับสุพิมพ์หนึ่งสามหนึ่งสาม
หนึ่งสองสาม
อือหือ
อ๋อสัมผัสก็ไม่พอ อ่าอ่าอ่า
ลูกค้าใครจะรับกระสอบนี้
พีอาร์ให้ก่อน
ใครจะรับกระสอบนี้ ใครจะรับกระสอบนี้ อืม ผ้าเขาสดมากค่ะพี่ ผ้าเขาสดมากเลยพี่
ผ้าใหม่สวยมากเลย
ใหม่มาก ใหม่มาก อันนี้ผ้าใหม่
นี่นี่แก้ผ้าอยู่
เออ เอา เอา เอาใส่หน่อย
อ่ะต่อไปออยดอก
สดมากพี่สดมาก ใหม่มาก
งาน ยู เอส ด้วยนะ
เนี่ย
แปดสิบโลพี่ แปดสิบโล Made in ยู เอส เอ นะคะ ตัวนี้ พี่ออยขยับมาอีก
โน่ บูลด็อก
โอ้ยสวย
โอ
เอ็ม แอลวีด้วยอ่ะ
้ย
สวย พี่อพี่ พี่ พี่โซอ่ะ แป๊บหนึ่งดิ กล้องยังไม่ทันโฟกัสไปซะละ
เอาเอามาก่อนไหมมาถ่ายรูปตัวเมื่อกี้ นะ ยาย นึงนะเดี๋ยวให้อีกรอบหนึ่ง ถ่ายใหม่ไหม ถ่าย
อืม
เรียบเรียบแต่ก็งานสวยนะ
ผ้าสวย อันนี้ อันนี้ อันนี้ผ้าสวย ผ้าสวย
ยูนิโคนะคะ
อืม ผ้าสวย อันนี้ผ้าสวย ผ้าใหม่สะอาด
หก
แปดสิบโลนะคะ แปดสิบโล โคคาโคล่า
นี่นี่ไม่เพื่อนมันเมื่อกี้ นายยน
ปัก
ปักปัก กระสอบนี้ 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 รอเรือสองหนึ่งค่ะ รอเรือสองหนึ่งค่ะพี่ รอเรือ สองหนึ่งนะคะ กระสอบใหม่ไม่มีนะ มันมีมาแค่กระสอบเดียว กระสอบใหม่ไม่มีนะ รีวิวลดสามร้อยนะคะ รีวิวลดสามร้อย
โอ้
หมีก็มาแล้ว
โอ้
นี่
ยเดี๋ยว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 ขอดู
สวยมากสวยมากสวยมากโคตรสวยเลย
นี่อะไร
รอเรือสองหนึ่งค่ะพี่พิมพ์ได้เลย
ฝั่งนี้ด้วยด้านหลังด้านหลัง
มีกระสอบเดียวด้วย
นี่
กระสอบเดียวกระสอบเดียวกระสอบเดียว
เอากล้องไหน โอ้สวยมาก
สวยอ่ะ
สกรีนแน่นๆนี่
อ่า เออ เขียนตัวไหนได้ไหม
detail มีกระเป๋าหน้าด้วย
ใช่น่ารักมากเขียนตัวแดงก็ได้
ผ้าสดมาก อืม
ผ้าใหม่อ่ะผ้าใหม่มากเลยอ่ะ รอเรือสองหนึ่งลูกค้าใครอยากรับ มีกระสอบเดียวนะรีวิวลดอีกสามร้อยอะไรอีกอ่ะ
นี่บูด็อก บ
อะไรอีกู
ด็อก
อะไรอีกอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
รอพี่ด้วยได้เปล่า
เอารีบหันมารีบหันมา
บูด็อก
รอ
ไวๆเอ
เดี๋ยวก่อนดิวะ
อไปแล้ว จบแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย สกรีนแน่นๆ
ได้ไหม
รอพี่ด้วย
หมดแล้วหมดแล้ว นี่ใครอยากรับลูกนี้ไวๆ
มีกระสอบเดียวนะพี่มีกระสอบเดียว
ไม่ข้ามเหรอ
รีวิวลดสามร้อย
ไอ้นี่ไงการ์ตูน
รีวิวลดสามร้อย
หุ่นยนต์อะไรสักอย่างเนี่ย
เออโรบอท
รอเรือสองหนึ่งค่ะ
ตัวอะไรวะมองต้องมองจากกล้อง
รอเรือสองหนึ่งค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
หกพันห้าพี่หกพันห้า
อามี่ อามี
รีวิวล่ดสามร้อย มีกระสอบเดียวเลยจ้า อันนี้คือบอกบอกตรงๆเลยนะพี่ว่า ผ้าสด สีเข้ม สะอาด ไม่ค่อยเปื้อน แล้วก็ใหม่ค่อนข้างใหม่ ค่อนข้างใหม่ ตำหนิมี ไม่เยอะ
ซาร่า
น้อยน้อย
ซาร่า
ตำหนิมีไม่เยอะมากพี่น้อย
ซาร่า
นี่พี่ดำแยกอันนี้อันนี้อันนี้พี่ปูแยกแล้วแต่ว่าด้านบนอ่ะยังอันนี้เอออันนี้แยกแล้วแต่ด้านบนอ่ะยัง
ประมาณกี่ตัวครับ
จำนวนประมาณร้อยแปดสิบตัวบวกลบได้ไหมพี่ปุ๊กได้
อืม เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นคอกลมประมาณร้อยแปดสิบตัวน้ำหนักน้ำหนักแปดสิบโลนะ น้ำหนักแปดสิบโล
อ่า
จะ
ปูมา
อะไรนะพูม่า
ประมาณ อ่ะอันนี้มาที่ก่อน
ถึงได้ไหม นี่นี่พี่จอน
อันนี้ถือว่างานผ้าใหม่นะ ผ้าใหม่สะอาด ตำหนิค่อนข้างน้อยตำหนิค่อนข้างน้อย นี่รอเรือ สองหนึ่งพี่
นั่นไงว่าจะหยิบอยู่
มิกกี้เมาส์
นี่ดิสนีย์ ดิสนีย์ดิสนีย์ ผ้าสีสดดี ผ้าอ่า ไม่ค่อยขุยค่ะไม่ค่อยขุย ถามว่าตำหนิมีไหมมีพี่มันมีทุกกระสอบพี่
มีมี
เปื้อนอะไรอย่างเงี้ยพี่มีทุกกระสอบ
ผมสวย
เปื้อนอ่าเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทุกกระสอบ แต่อันนี้ก็ ถือว่าน้อยนะนี่ตัวนี้ก็เป็นแนวครอปนะคะ ถือว่าน้อย ได้ความใหม่อยู่ค่ะเนื้อผ้านะ
ตัวตัว
นี่
ญี่ปุ่น
คนละคนละป้ายกัน ครอปสวยๆครอปสวยๆ
เวท
อืมเกรซ
อุ้ยไนกี้มาอีกแล้วแบรนด์ยังมาต่อเนื่องไม่จบนะจ๊ะรอเรือสองหนึ่งจ้ารีวิวลดสามร้อยพี่ รีวิวลดอีกสามร้อยจ้า
ว่ะ
โอ้ฟิลล่า รอเรือสองหนึ่ง
ของ
เออด้านหลังก็สวยนะพี่อ๋องยกเนี่ยนี่ดูดิตัวใหญ่นะ ผ้าสีสดดีพี่อันนี้ผ้าสีสด เนี่ย ผ้าสีสด
การ์ตูน
นี่ล่วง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  ล่วงด
นิวู
นิวบาลานซ์ล่วงไปข้างล่าง ล่วงไปข้างล่าง นั่น ยังยังตัวนี้เปล่าตัวนี้เปล่าลุ้นเปล่าอยากลุ้นเปล่า นี่อยากลุ้นเปล่า อู้ ความสดโอเค
สดมาก
อ่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความสดของผ้า เปื้อนตำหนิประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เปื้อนเยอะไหมพี่พี่อ่องเยอะยก
เจอเป็นข้าวเพื่อนเหลืองๆนิดนึงคือซักออก แต่เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะพี่
อ่ะ พี่ดำพี่ดำไปเอา เอ จี สามหกสองให้พี่ปูหน่อย จ้ะพี่ปูจะเปิดอีกลูกหนึ่งให้ลูกค้า ได้ดูงาน
อ่ะไป
อืม อ่ะ ใส่ใส่ เอ่อเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอรอรอ พี่พี่พี่อ่องเอามารวมกันแล้วก็ล่ากออกไปฝั่งโน้นเดี๋ยวรอพี่ดำแยก ไม่
ที่ตกไปดิสนีย์
เออที่ตกก็ยังไม่ได้ยกนะ
โอ้สวยอยู่นะ
ที่ตกก็ยังไม่ได้ยกนะ
เอาพี่หนูยกให้อีกตัวนึง
นั่นดู
มันตก
ดู
ดิสนีย์นะ
อ่ะยกยกหน้าป้ายหน่อยยกหน้าป้ายหน่อย อ่ะป้าย สาม เอ นะคะลูกค้า รอเรือสองหนึ่ง รอเรือสองหนึ่ง อ่ะไป อันนี้เดี๋ยวโซกับพี่อ๋องช่วยยกไปตรงโน้นนะ เดี๋ยวให้พี่ดำแยกแยกเอง ให้พี่ดำแยกเอง